ทำ sup นะครับสำหรับทุก ไอ ดี เลยนั่นเองไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ใหม่เพิ่งเล่นเนาะหรือว่าเป็น ไอ ดี เล่นมาสักระยะแล้วหรือว่า ไอ ดี full สายฟรีสายเติมคลิปนี้ผมจะบอกหมดเลยนะครับโดยเพื่อนๆสามารถก๊อปผมไปเลยก็ได้นั่นเองแต่บางตัวละครถ้าไม่มีคุณสามารถเอาตัวอื่นมาแทนได้แล้วเดี๋ยวผมจะบอกวิธีในการแทนให้ด้วยนั่นเองโอเคมาเดี๋ยวขอเริ่มก่อนเลยอันเนี้ยที่ทำไมเอาภาพเอ่อสีแดงมาให้ดูก่อนเพราะว่าหลักๆเลยเนี่ยเห็นหลังๆเริ่มมีมือใหม่เข้ามาเนาะก็ยังไงก็ต้องบอกเผื่อไปด้วยนะครับ วิธีในการดูเป็นอย่างนี้ครับ คุณดูที่ level rank ตรงนี้โอเคนะถ้าต่ำกว่าห้าสิบย้ำถ้าต่ำกว่าห้าสิบนะครับความหมายของมันก็คือว่าเพื่อนๆจะต้องเอาสองกับสามดาวเป็น sup ย้ำสองกับสามดาวเป็น sup ดังนั้นเนี่ยผมเลยเอาสีแดงให้ดูก่อนเห็นไหมว่าสามดาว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 หมดเลยเห็นไหมเห็นไหมอ่ะคุณลองดู sup หนึ่งร้อยหกสิบห้าขึ้นไปครับดังนั้นเนี่ยคุณเล่นได้แล้วไม่ต้องซีเรียสแต่ผมย้ำเลยนะครับว่าควรเวลห้าสิบลงมาห้าสิบขึ้นไปเดี๋ยวค่อยคุยอันนี้ขอเป็น ในส่วนของเล่นเบื้องต้นก่อนนะครับโดยวิธีในการดูต้องบอกด้วยเผื่อบางคนดูไม่เป็นนะครับยังไงต้องละเอียดนิดนึงเนาะ มาที่ชิ้นส่วนตรงนี้ครับเห็นป่ะมีสองดาวกับสามดาวอยู่ที่ตรงนี้อยู่ ดังนั้นคุณดูได้เลยครับตัวไหนสองดาวถ้าสองดาวแนะนำว่า ไม่ต้องทำอะไรเลยอัพอย่างเดียวอัพอัพอะไรบ้างครับก็คืออัพ skill อัพ boost อัพให้ครบอัพให้เต็มอัพให้หมดยกเว้นตัวนี้ครับตัวละครยังไม่มีอ่ายกเว้นตัวนี้นะเดี๋ยวเกมมันแจกครับคาดว่าเดี๋ยวปีนี้ก็น่าจะมาอีกรอบเพราะต้นปีมาแล้วหนึ่งรอบนะครับส่วนสามดาวครับโอเคอันเนี้ยยาวลงไปเลยยาวลงไปจนถึงโซโลคุณจะต้องแลกทุกวันโดยไปที่หน้าแต้มและแลกนะครับอันนี้บางคนก็อาจจะรู้กันอยู่แล้วเนาะเนี่ยหน้าแต้มตรงนี้ครับเนี่ยตั้งแต่โซโลขึ้นไป อ่าโซโลโซโลกูไปไหนวะเนี่ยตั้งแต่โซโลขึ้นไปเห็นป่ะเนี่ย แลกยาวเลยจนถึงตัวละครนี้ อ่าตัวนี้คืออันล่าสุดนะครับก็แลกให้ครบนั่นเองหลังถ้าคุณเริ่มแลกวันไหนนับไปหนึ่งปี overboost ตรงนี้รวมๆอ่ะอยู่ที่ประมาณสี่สิบ อันนี้คือตัวที่แรกนะอันดับต่อมาตัวที่ไม่ต้องแลกก็คือว่าตั้งแต่โซโลลงมาตรงนี้มันจะไม่มีซึ่งผมจะบอกว่าเพื่อนๆไม่ต้องแลกเลยกับสองดาวไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมันเลยครับปล่อยปล่อยหน้างานไปเลยแล้วเดี๋ยวเราจะได้เองผมเลยบอกว่า เลเวลมันต่ำกว่าห้าสิบไงก็คือถ้ายังไม่ถึงห้าสิบมันจะทำอะไรไม่ได้เลยดังนั้นหมายความว่าก่อนห้าสิบสิ่งที่ทำได้มีตัว meta เล่นจบแค่นั้นอย่างตอนนี้มีคิสรุคู่กับเซโต้เพราะว่าเป็นเป็น ไอ ดี ใหม่อยู่แล้วเนาะก็เล่นอย่างนั้นไปเลยยาวๆเลยยาวๆไปเลยอ่ะอ่าแล้วก็ปรับเปลี่ยนเอาเรื่อยๆครับส่วนระหว่างที่แลกอยู่จะเป็นขั้นต่อไปละเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวมันมีกันสองสายครับสายฟรีกับสายเติมถ้าสายเติมก๊อปผมไปเลยนะครับอ่าเอามาอีกทีสองกับสามดาวแนะนำว่าให้กด auto ตามสีที่เล่นนะครับแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสคุณอาจจะเล่นแดงคู่เขียวขาวคู่ดำ auto หมดเลยไม่ต้องไม่ต้องสนใจอะไรเลยขอแค่ว่าใส่เหรียญ sup เก้าดาวตรงนี้ให้มันแล้วก็อัพ boost อัพ skill ทุกอย่างให้ครบและเหรียญ sup ตรงนี้เก้าดาวซะ ดังนั้นก็แค่นี้พอแล้วนะครับโอเคอันดับต่อมาก็คืออันนี้ขอสายเติมก่อนนะครับสายเติมอันนี้เป็นในส่วนของพวกโซออนนะครับก็เป็นประมาณนี้ ทำไมต้องบอกเติมเพราะตรงเนี้ยมันเป็น legend เห็นไหมส่วนอันเนี้ย เปลี่ยนได้เอาเป็นตัวละครลูฟี่มาก็ได้ไอฟี่ไนท์แมร์ก็ได้ไม่ต้องซีเรียสขอแค่เป็นกัปตันแค่นั้นเลยแค่เอามาไว้นะครับแต่ก็จะเป็นประมาณนี้ เคลียร์นะแต่รุ่นชั่วร้ายมันได้ยังไม่ครบเด้อเป็นประมาณนี้นะครับเพราะหลักๆโซออนมันได้อยู่สี่ซับอยู่แล้วหลักๆที่ทำการโซออนคือดีสุดเนาะเดี๋ยวเอาพารามิเซียให้ดูด้วย อ่ะอันนี้คือสีน้ำเงินถ้าเติมก็คือเติมเอาแค่ตัวนี้อ่าเติมเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทละแรกเนาะสีแดงครับตามนี้เลยเป๊ะๆเลยหกตัวนี้คือของย้ำอ่ะ fix fix เรียกว่าตัว fix หกตัวนี้นะเคลียร์นะส่วนตัวที่เหลือคุณจะเล่นหมัดโล่วิ่งก็เอาสี่ตัวตรงนี้มาใส่ซะหมัดโล่หรือวิ่งถ้าหมัดหมัดสี่โล่สี่วิ่งสี่เลือกเอานั่นเองนะแต่ถ้าเป็นหมัดอียังหมดเลยก็คือได้ครับโซโลอาคาอินุเอสยามาโตะแล้วก็คิซารุเป๊ะเลยโอเคอ่ะต่อมาครับอันนี้ในส่วนของสีเขียวหวังว่าเห็นชัดเจนเนาะเติมแทบหมดแต่ไม่หนักเท่าสีแดงแต่ก็หนักพอๆกันแหละหนักพอๆกันแต่เบาเบากว่าหน่อยนิดนึงดังนั้นสีน้ำเงินน่าจะทำง่ายสุดอันนี้คือสายเติมก๊อปผมไปเลย อ่าลูฟี่ถ้าไม่มีนะครับคุณก็ไปเอาฟี่บุกมาแทนก็ได้นี่ตัวนี้แทนก็ได้บอกไว้นะครับ โอเคแล้วก็ ส่วนตัวที่เหลือเน้นว่าเป็นกัปตันแล้วกันกัปตันน่ะตัวไหนก็ได้ เนี่ยกัปตันน่ะได้ทั้งหมดอะเห็นไหมได้หมดเลยเอามาใส่ได้เลยครับที่เหลือมีตัวไหนยัดตัวนั้นครับ อ่าอันดับต่อมาครับอันนี้คือสีขาวกับดำก็คือถ้าทำโซออน หกตัวไว้นี่ อันนี้คือถ้าถ้าโซออนนะอ่าสีอะไรก็ได้ครับใส่ๆไปเลยถ้าพารามิเซียอ่ะคุณก็ไปหาลูฟี่มาแค่นั้นเลยแต่ผมเล่นโซออนดีกว่าจากที่ลองเล่นมาแล้วนะต่อมาคือสายฟรีครับอันเนี้ยสีเอ่อน้ำเงินก่อนเห็นไหมว่าสายฟรี หมดเลยนะส่วนคิดรออันนี้ไม่ต้องซีเรียสครับคุณสามารถไปเอาในส่วนของเหมือนเดิม อ่ามาที่รุ่นชั่วร้ายครับหรือกัปตันก็ได้เนี่ยใครมีฟรีตัวนี้ใส่เห็นไหมใครมีตัวนี้อ่ะใส่แนวแนวนี้แนวแนวนี้แค่นี้ก็ได้แล้วมันไม่ได้ยากสีน้ำเงินมีเท่านี้นะครับ เคลียร์นะก็ผมไปเลย อ่ะต่อมาสีแดงเห็นป่ะอันนี้คือสีดาวหมดเลยอันนี้ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยอันนี้คือฟรีนะผมย้ำแล้วนะนี่ฟรีฟรีและฟรี เคลียร์นะสามสีนี้ก็ฟรีหมดเลยแต่ว่าทีนี้สีเขียวอ่ะถ้าลูฟี่ไม่มีเมื่อกี้บอกแล้วนะครับต้องเอาฟรีบุก เนาะแล้วถ้าตรงนี้ไคโดไม่มีคือมันไม่มีทางเลือกแล้วแหละ <laughs> คือว่ามันน้อยจัดอะยังไงก็ต้องหาแบบแนวที่เป็นกัปตันอะอะที่เหลือคุณก็ลองดูเอ้ยหรือเอากัปตันตัวนี้ดีก็ใช้ได้นะหรือว่าดังคิกก็ได้ครับเห็นนะเลือกเอาเลือกเอาหรือใครมีแชงก็แชงมาก็ได้โรเจอร์ก็ได้ ซ้ำๆอะครับใส่ๆไปเลยมันได้อยู่ประมาณสักสี่แท็กเท่านี้เองเห็นนะเห็นนะอันนี้ก็ห้าแท็กนะครับถ้าน้ำเงินหกแท็ก เยอะหน่อยโอเคก็ซับเป็นประมาณนี้หวังว่าน่าจะเข้าใจเนาะแล้วก็ต่ำห้าสิบผมบอกไปแล้วว่าทำสองกับสามดาวสมมติว่าถ้ามันเริ่มเต็มเริ่มครบสิ่งที่คุณต้องทำต่อแล้วมันจะขาดอ่ะคุณลองดู ไอ ดี ผมก่อนเห็นไหมครับว่าสีเขียวอ่ะคุณเอาอันนี้ผมเพิ่งอัพตัวเนี้ยคือล่าสุดนะ เพิ่งอัพล่าสุดเลย คือปัญหาเงินมันไม่มี พอเงินมันไม่มีอ่ะเลยอัพตัวอื่นยังไม่ได้เลย ตอนนี้เก็บเงินอยู่แต่ถามว่าเงินตอนนี้อัพได้ไหมก็ไม่ได้อีก เพราะว่าน้องพยูนผมสามารถอัพ boost over boost อ่ะได้แล้ว แต่ไม่มีเงินเห็นไหม นี่คือขนาดเวลเกือบหกสิบแล้วนะห้าแปดคือทรัพยากรมันไม่พอ ผมเลยอยากย้ำที่ตรงนี้ว่าสองกับสามดาวเงินแม่งใช้เยอะมาก เยอะเลยอ่ะเยอะจนแบบมันไม่พออ่ะเออ มันเลยไปอัพตรงนี้ยังไม่ได้เลยจริงๆสีเขียวผมต้องเล่น sup นี้ แต่ผมไม่มีเงินอัพตัวละครอ่ะพอไม่มีก็เลยยังเล่นไม่ได้อ้าวแล้วทุกวันนี้ถ้าเล่นสีเขียวเล่นยังไงโอเคก่อนหน้านี้ผมเล่นอย่างนี้อ่าตอนนี้มันเป็น meta นะก่อนคิสรุจะมา auto จบเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เล่นอย่างเงี้ยกด auto แต่ดู sup อ่ะใช่ tag มันไม่ตรงหรอกเห็นปะ tag มันไม่ตรงผมบอกแล้วไงดังนั้นอ่ะจริงๆอยากเล่นอันนี้แต่มันเล่นไม่ได้ <laughs> มันอัพยังไม่ครบเชื่อยังนั่นแหละสุดท้ายมันก็เลยขาดเงินนั่นแหละโอเคหวังว่าน่าจะเข้าใจนะแล้วก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างนี้อ่ะถ้าสีไหนอัพเสร็จก่อนก็เล่นไปก่อนเห็นไหมดังนั้นเนี่ยไอ้สีน้ำเงินผมอัพเสร็จก่อนก่อนหน้านี้เลยเล่นแบบนี้แล้วตอนหลังอ่ะพอชัปเปอร์มาไอเนี่ยมันแลกได้ฟรีใช่ไหมมันแลกฟรีไหมก็ไม่หรอกใช้สี่ร้อยเพชรนั่นแหละพอได้เสร็จปั๊บก็เลยเฮ้ยตัวอื่นแม่งอัพด้วยเลยดีกว่าอ่าดังนั้นแบบเขาเฮ้ยอย่างนี้สีน้ำเงินผมได้งี้ ได้แล้วสิถูกเห็นไหมเห็นไหมอ่ามันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับที่เหลือเพื่อนๆก็ ต้องเลือกว่าเอ้ยจะเอาสีอะไรก่อนดีส่วนทำไมตอนนี้ผมถึงไม่ได้อัพแดงเลย หลายตัวเลยเห็นป่ะคือเนี่ยต้องอัพตามเนี่ยแต่เงินไม่มีใช้อีกล้านกว่าเงินยังไม่พอเลยเพราะสุดท้ายเดี๋ยวมันเข้าไปแทรกเรื่องทำ overboost อยู่ดีอันนี้ย้ำแล้วนะคันนี้ขนาดเวลมาจะหกสิบแล้วนะยังไม่มันเงินมันไม่พอเอากันตรงๆยังไงก็ไม่พอนะครับโอเคหวังว่าน่าจะเห็นภาพกันชัดเจนเนาะแล้วก็ไอตัวละครพวกนี้ผมกำลังที่จะ ได้หมดแล้วเห็นป่ะเนี่ยอีกสามร้อยเศษเห็นป่ะเนี่ยเดี๋ยวแค่นี้ก็อีกล้านหนึ่งเนี่ยเงินมันไม่พอทรัพยากรมันไม่ไหวมันก็เลยอัพไม่ได้นั่นเองนะครับโอเคหวังว่าคลิปนี้น่าจะได้คำตอบกันไปนะผมบอกครบเลยนะสายฟรีสายเติมอะไรยังไงก็ไปตัดสินใจกันเอาเนาะส่วนสายเติมเติมอะไรบ้างครับก็คือเติมในส่วนของตู้สามสิบตรงนี้เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคุณก็ไปแลกตัวละครที่คุณเป็น legend อะที่มันเป็น sup อะเออพวกคิง อ่าคิงวิ่งคิงเอาอะไรเงี้ยไปแลกๆมาให้ได้ละกันนะครับผมโอเคคลิปนี้จบแล้วเด้อก๊อปไปได้เลย